สวัสดีครับ วันนี้วันที่ สาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ ผมก็อยู่บ้านนะครับ แล้วก็ตอนนี้ได้ซื้อชุดเลี้ยงไส้เดือนมานะครับ กระบะนี้นะครับ ก็ราคาอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ บาทนะครับ เราก็จะได้ไส้เดือนมาพร้อมกับ bedding นะครับ ก็คือที่อยู่ของเขานะครับ นะครับ จริงๆเราเขามาเนี่ยจะเป็นตัวมูล มูล อ่า มูลวัวนะครับ แล้วเขาก็กินแล้วย่อยมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ได้มาทั้งแบบนี้เลย แต่จริงๆเขาจะอยู่ด้านล่างนะครับ เขาจะไม่ชอบแสงนะครับ นะครับ คราวนี้เราก็เลยเอาเศษใบไม้นะครับ เนี่ยครับ เศษใบไม้นะครับ เอามาให้เขาทานนะครับ แต่จริงๆถ้าให้ดีต้องเป็นเศษใบไม้หมักนะครับ หรือเศษอาหารก็แล้วแต่นะครับ ก็ควรที่จะเป็นของหมักแล้วนะครับ โอ้โห นี่มากันเต็มเลยนะครับ แสดงว่าชอบ ชอบกระดาษนะครับ กระดาษนี้ก็เอาไปแช่น้ำมาสักพักนะครับ ถึงจะได้ โอ้โห ตัวเป้งๆทั้งนั้นเลยนะครับ โอ้โห แสดงว่าชอบนะ ชอบ ชอบนะครับ แล้วก็มีบางส่วนที่ผมก็เอาข้าวหรือเศษกาแฟนะครับ อันนี้เป็นเศษกาแฟสีดำๆนะครับ เอามาใส่ไปด้วยนะครับ โอ้ ไส้เดือนเต็มเลยนะครับ ก็พยายามอย่าให้กระบะเขาแห้งนะครับ แล้วก็อย่าไปตากแดดนะครับ ไหนเศษข้าวอยู่ไหนเดี๋ยวให้ดูนะครับ นี่ นี่คือไส้เดือนนะฮะ โห เยอะแยะเลยนะฮะ ภรรยาผมไม่ชอบแน่นอนนะครับ โอ้โห นะครับ เยอะแยะเลย เยอะแยะเลยนะฮะ นี่อันนี้ตรงนี้เป็นเศษข้าวนะครับ โอ้โห เยอะมากเลยนะครับ แต่ข้าวเนี่ยเขายังทานไม่ได้นะครับ เพราะว่าเขาไม่มีฟันนะ ต้องรอให้มันย่อยสลายก่อนนะครับ ตรงนี้ก็คง คงจะกินพวก ไม่รู้เศษใบไม้กินได้ยังนะครับ แต่เหมือนจะชอบพวกกระดาษ ลังกระดาษนะ ลังกระดาษน่าจะทานได้เนาะ นะ มันจะชอบลังกระดาษ อันนี้เพิ่งเลี้ยงวันแรกนะครับ ผ่านคืนแรกมาละ เอามาเมื่อวานครับ เอามาวันที่สองธันวานะครับ ก็เขาก็จะไม่ค่อยชอบแสงนะ นะครับ นี่เหมือนไปกวนเขานะ เขากำลังอยู่สบายเลยนะครับ อ่ะ พวกนี้ อ่ะ เดี๋ยวเราปิดไม่ให้แสงเข้าดีกว่านะครับ โอเคนะครับ วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ มาอัปเดตแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ